ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วละมาดูบ้านสวย วันเพ็ญวันลอยกระทง วันเพ็ญวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วละมาดูบ้านสวย บ้านสวยวันลอยกระทง บ้านสวยวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วนะครับอิตาเบียมาแล้วแจ๋วแหววแววแววมาแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็หลังจากอ่าเมื่อวานเนี่ยลอยกระทงเนาะลอยกระทงวันนี้ก็ วันนี้ก็มาดู ลอยบ้าน <laughs> ลอยบ้านนะจ๊ะอ่าเห็นไหมมีคนโทรเข้ามาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับพอดีไลฟ์สดอยู่นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับได้ไหมครับ อ่าได้ครับเข้ามาเลยครับที่อำเภอสมเด็จนะครับ ครับมาเลยครับอะไรนะครับ ครับอ่าตั้ง พี จี เอส อ่าอ่าสมเด็จโมเดิร์นโฮมก็ได้นะครับมาเลยครับ ครับ คนมาดูบ้าน <laughs> โทรมา <laughs> อ่ะสวัสดีครับสวัสดีดูจะมืดๆหน่อยมันย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้พามาเฟสสองนะครับมาดูบ้านไซส์ M พิเศษตัวนี้นะครับ M พิเศษนะตัวนี้ ราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับเป็น M พิเศษนะครับ M พิเศษตัวนี้ก็ อ่า เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านก็จะมีชุดระเบียงนะครับเข้าไปก็จะเป็นห้องโถงรับแขกใหญ่เลยแล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนแล้วก็ประตูเดินลงข้างบ้าน ตัวนี้ก็ลูกค้าขอสีม่วงทั้งหลังเลยอีตาเบียก็จัดให้เลยครับสีม่วงทั้งหลังเลยเดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านก่อนเนาะบ้านตัวนี้ก็กินเนื้อที่ก็ถ้าถ้าจะเทพื้นเนาะบ้านหลังนี้ความยาวตัวนี้ ใช้รถขนย้าย สองคันนะครับก็คือ ตัวความยาวเนี่ยไป ด้านหลังเนี่ยก็อยู่ที่หกเมตรนะครับหกเมตรคูณมาด้านหน้าอีกหกเมตรก็ประมาณ <laughs> ประมาณหกคูณหกนะครับประมาณนี้เทพื้นก็เทไปเลยเจ็ดคูณเจ็ดเมตรครับเทพื้นสำหรับจะตั้งบ้านหลังนี้ก็เทพื้นดินเก่าดินเก่าก็อย่าให้ต่ำกว่าสิบเซนนะครับดินใหม่ก็อ่าสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนขึ้นไปก็แล้วกันนะครับตัวนี้ก็ ถูกออกแบบเคยทำมาแล้วเคยทำมาแล้ว <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าอยากได้เป็นแบบสไตล์อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้นะครับเป็นไซส์ M พิเศษเนาะ ไซส์ M พิเศษก็ถ้าใครสั่งไซส์ M เดี๋ยวนี้ไซส์ S ไซส์ M ก็อยู่ที่อ่าเลยประมาณก็ได้รับบ้านกรกฎากรกฎาปีหน้าประมาณนี้ครับก็คนสั่งบ้านเยอะ <laughs> ทำถูกอกถูกใจลูกค้าลูกค้าเลยบอกต่อๆกันอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้ก็แล้วแต่เธอก็แล้วกันอ่ะตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับโซนหน้าบ้านก็อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งข้างขาอ่าข้างบ้านด้าน ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็คือจะมีบันไดเดินลงข้างบ้านอีกทีหนึ่งลูกค้าอยากได้เป็นมีบันไดลงข้างบ้านอาจจะไปต่อเติมอ่าต่อชายคาออกมาด้านข้างประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านสวยทุกมุมครับ texture เยอะ <laughs> เปลืองเปลืองวัสดุสุดๆ <laughs> ยื่นยื่นด้านหน้ายื่นด้านข้างยื่นไปหมดทุกด้านเลยครับประมาณนี้ครับตัวนี้ ข้างกันก็จะเป็นไซส์ M พิเศษเหมือนกันแต่คนละแบบกันตัวนี้ อ่าสามแสนเอ็ดแต่ตัวนี้สามอ่าพื้นที่ตารางเมตรมันต่างกันนะครับว่าว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าอยู่ที่สามแสนสามหมื่นบาทครับคุ้ม <laughs> คุ้มเลยคุ้มจริงๆถ้าขึ้นไปดูบนบ้านอยู่กับแฟนสองคนบ้านหลังนี้สุดยอดเลยครับประมาณนี้แค่นี้แหละบ้านหลังละสามแสนอ่าสามแสนสามหมื่นตอบโจทย์ได้เยอะแยะเลยครับเห็นไหมข้างบนเนี่ยโอ้โหหลังคายื่นขึ้นไปเป็นสอง step นะครับเห็นไหม ฝั่งทางนู้นแล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับก็สูงบ้านสูงสูงยาวเคเลส <laughs> ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะมี texture กรอบตัวนี้นะครับปูกระเบื้องให้ทุกอันเลยครับดูแล้วก็ สวยงามอารามแท้ละเธอตรงนี้ก็จะเป็นบันไดลงข้างบ้านครับเนี่ยครับเห็นไหมสามขั้นตรงนี้ครับบันไดลงข้างบ้านเลยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแล้วเราเราจะได้รู้ว่าโอ้แดดมาแล้วโอ้ยดีหน่อยอย่าให้ฝนตกอีกเลย <laughs> เบื่อฝนมากๆเลย จะเข้าพฤศจิเออเข้าพฤศจิกาแล้ววันนี้วันที่หนึ่งวันหวยออกพรุ่งนี้เราหยุด <laughs> ทุกวันที่สองหลังหวยออกเราคือหยุดครับ วันที่สองกับวันที่สิบเจ็ด ครับประมาณนี้ วันนี้ก็เป็นวันจ่ายเงินเดือนลูกน้องครับอ่วมอรไทยเพราะว่าติดฝน หาเงินโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ ต้องลูกน้องเกือบสี่ร้อยคนนะครับประมาณเนี้ย สู้ๆ <laughs> สู้ๆเราทำบ้านถูก เราทำบ้านไม่มีกำไร <laughs> กินยอดผลิตเอา ตัวบ้านก็อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับนะถ้าเราไปทำเอาเองหรือจ้างผู้รับเหมาเขาตีให้เราเลยบ้านไซส์ขนาดนี้ตารางเมตรแบบนี้แบบออกแบบอย่างเงี้ยอย่างน้อยต้องมี หกแสน บาทขึ้นไปครับ หกแสน บาทขึ้นไปสำหรับบ้านตัวนี้แต่ของผมทำอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทแบบจิ๊บๆข้างในนี่พื้นที่ใช้สอยอ่ะใครอยากเข้าไปดูด้านในก็ขอเก็บบัตรค่าผ่านประตูเข้าไปดูหัวใจคนละดวงหน่อยครับ <laughs> อ่ะหัวใจคนละดวงสิจ๊ะเธอ เดี๋ยววันนี้มีรอบสองนะ มีรอบสองนะมีไลฟ์สดรอบสองโอ้ยบ้านหลังนู้นออกแบบก็สวยครับนู่นกำลังทำอันนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาหัวใจมาไม่งั้นไปพาขึ้นบนบ้านอันนี้เป็นบ้านไซส์ S ไปส่งที่ลูกค้าเพิ่งมาจ่ายตังค์เมื่อเช้าเนี่ยบ้านไซส์ S พิเศษยาวเจ็ดเมตรตัวนี้อ่าไปส่งที่พะเยาเลย พะเยาภาคเหนือเลยเจ็ดร้อยกิโลจากนี่ไปลูกค้าพอใจพึงพอใจในผลงานของอิตาเบียมากเลย <laughs> อ่ะหัวใจรัวๆมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาขึ้นบนบ้านไซส์ M พิเศษตัวนี้นะจ๊ะไซส์ M พิเศษตัวนี้นะจ๊ะหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับมีประตูเดินลงหลังบ้านอ่ะจบแล้วอย่าอะไรเนี่ย จบแล้ว จบแล้วอย่าลบนะคะจะดูย้อนโอ้ยไม่มีลบครับ <laughs> มีแต่เพิ่มของเรานี่น่าจะรีวิวเรื่องบ้านเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วเออประมาณนี้ของผมเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว <laughs> มีบ้านให้ดูโอ้ยปีนึงเนี่ยเป็นร้อยๆหลังเลยอ่ะเธอไม่ต้องห่วงเอออ่ะขึ้นมาบนบ้านก็จะเป็นชุดระเบียงหน้าบ้านประมาณพื้นที่ตรงนี้ผมให้มีระเบียงหนึ่ง หนึ่งเมตรยี่สิบประมาณเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็มีม้านั่ง มีม้านั่งอ่าเป็นตัว L อย่างนี้เลยตัว L เนี่ยครับตัว L อย่างนี้เลยก็สนุกในการเอกเขนก <laughs> ทั้งนอนทั้งนั่งเอกเขนกเลยอ่ะขึ้นมาก็หัวเสาก็สวยเห็นไหมหัวเสาก็เป็นกระเบื้องครับส่วนมากอ่าไอ้พื้นพื้น texture ไอ้ตัวขอบหน้าต่างขอบนู่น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 เห็นไหมเราจะปูกระเบื้องนะตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องเห็นไหมครับนี่เห็นไหมปูกระเบื้องให้เลิศค่ะเอาให้มันแบบใช้งานได้นานๆยาวนานเลยอ่ะเข้ามาในตัวบ้านเลยแล้วกันอันนี้ก็ทางเดินเราขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ โคมไฟหน้าบงหน้าบ้านมีให้หมดเลยประมาณนี้ครับสะดวกสบายเวลากลางค่ำกลางคืนอ่ะเข้ามาก็เป็น โถงใหญ่ๆเลยครับเป็นเซตอ่าห้องรับแขกใหญ่ๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ยเนี่ยครับแล้วก็ลึกลงไปนู่นครับก็เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์นะครับ ห้องก็ลูกค้าขอเรียบๆไม่เอาฝ้าหลุม เอาฝ้าเรียบๆชอบ <laughs> ไม่ได้สิ้นเปลืองเออชอบแต่ก็ถ้าใครอยากสั่งไซส์นี้ก็ ฝ้าหลุมได้นะจ๊ะไม่ใช่ไม่ได้แต่ลูกค้าขอเน้นฝ้าหลุมเรียบ บ้านหลังนี้ขอเรียบอย่างเดียวเลยครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น texture กระเบื้องกันเปื้อนแล้วก็ลายผมเอาสีดำลายหินนูนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมาคาดรอบบ้านเลยเห็นไหมอ่านี่มีข้างล่างแล้วก็มีข้างบนเนี่ยครับห้องห้องก็ดูอ่าเป็นแบบโทนขาวตัดตัดเทาเนี่ยครับตัดเทาก็สวยตรงนี้ก็จะเป็นประตูเดินลงหลังบ้านเออ บ้านอิตาเบียสดิ้งไม่ได้วันนี้เหนื่อย เหนื่อยครับเหนื่อย ช่วงนี้อิตาเบียเหนื่อยครับคุณเอ็นจะเพิ่งโทรมาครับ <laughs> วันนี้ก็ต้องไปหาหมออีกแหละ ครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นทางเข้ามาเราเป็นหน้าบ้านทางเข้ามาของเราประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมหน้าต่างก็จะอยู่สองฟากฝั่งริม ครับนี่เห็นไหมสองฟากฝั่งเลยอันนี้เป็นห้องโถงรับแขกนะครับแล้วก็จะมีประตูลงหลังบ้านส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ตรงโอ้โหกระเบื้องก็สวยมากเลยเป็นลายไม้ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะ ใครโทรมา ฮัลโหลไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ เอาเอาเอา เคเค โอโอโอเคไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ <laughs> อ่ะต่อครับต่อ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเซตซิงค์เคาน์เตอร์เนี่ยครับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ก็เอาไว้ลูกค้าเผื่อล้างจงล้างจานแล้วก็จะมีปลั๊กไฟตรงนี้เผื่อเสียบกาน้ำลงน้ำร้อนครับประมาณนี้ข้างล่างก็จะมี ตู้ซ่อนกิ่ง ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ครับนี่เห็นไหมอันนี้ไอ้ไอ้ขวดเนี่ยเอาไว้เก็บสีคิ้ว <laughs> เวลาไปเก็บงาน นะครับรอคุณเบียร์ทำให้อยู่จ้าโอ้รับรองสวยสุดๆนะจ๊ะเธอไม่ต้องห่วงคุณ คุณป้าสะ ป้าชะเหรอ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องน้ำครับอ่ะดูห้องน้ำก่อนก่อนไปดูห้องนอนเนาะห้องน้ำก็อยู่ในเซตตรงนี้ครับห้องน้ำลูกค้าก็เลือกโอ้โหลายกระเบื้องแบบจ้าบมาก <laughs> ห้องน้ำใหญ่มากเลยครับเนี่ย ใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับอาบน้ำได้ประมาณห้าคนครับก็มีอ่าอ่าอาบน้ำก็อยู่น้ำอุ่นก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับข้างบนก็จะมีอ่าอ่าเครื่อง อ่า เขาเรียก จะเบอร์เบอร์หน่อยครับมื้อนี้กินวันนี้เมื่อตะกี้กินยาเป็นกำ <laughs> ทั้งยาเก่ายาใหม่อันนี้ก็พัดลมดูดอากาศอันนี้ก็จะเป็นช่อง ระบายช่องแสงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยผลักออกไปได้เดี๋ยวนี้เรามีอย่างนี้ให้เลยครับแล้วก็มีนี่ อ่างล้างหน้าคนหล่อคนสวยแล้วก็มีเก้าอี้สวรรค์นะครับไว้ปลดทุกข์นะห้องน้ำก็จะกว้างๆปูกระเบื้องสุดฝ้าเพดานอันนี้ไอ้ลายกระเบื้องตรงนี้มันจะเป็นดอกนะถ้าเราดูห่างๆแล้วโอ้มันเหมือนภาพสามมิติเลยเมื่อกี้ผมเดินออกมาผมลายนี่เห็นไหมมันจะเหมือนภาพสามมิตินะต้องใส่แว่นแว่น สามมิติเวลาเราดูหนังอ่ะ <laughs> ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมมันมันจะหายไปเออก็แปลกดี มันก็จะเป็นลายเนี่ยลูกค้าเลือกมาแล้วก็ลายกระเบื้องข้างล่างลูกค้าก็เลือกอย่างนี้ครับก็ลายสีสีดอกเหมือนกันครับประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวครับมีห้องน้ำในตัวก็ห้องน้ำกว้างขวางเลยครับประมาณเนี้ยน่าจะขนาดอยู่ที่ สองเมตรอ่ะสองเมตรสองเมตรคูณเมตรแปดสิบประมาณเนี้ยครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะอยู่โซนนี้ไม่ให้ไปตรงกับประตูด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ยก็คือเป็นฮวงจุ้ยนะครับอย่าให้มันตรงกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เอามาไว้ด้านข้างตรงนี้ครับเน้นประโยชน์ใช้สอยประมาณนี้โอ้โหผมชอบสีห้องมันแบบพอดีพอดีเลยสีมันสวยดี เนี่ยครับโทนสีห้องก็ออกขาวๆตัดเทา เลิศค่ะเลิศค่ะปลั๊กไฟไม่ต้องห่วงนะมีหนึ่ง มีสองมีสามตรงนี้เราเนี่ยเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถติดทีวีตรงแผงตรงนี้เลยปิดทีวีแล้วก็ตรงนี้ก็วางโซฟงโซฟาได้นะครับเนี่ยโซฟงโซฟาสองข้างได้เลยครับประมาณนี้นั่งดูทีวีแล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ซิงค์ตรงนี้เราก็สามารถซื้อตู้ลอยครับมาติดตั้งใส่ตรงนี้เห็นไหมครับ เก็บถ้วยเก็บจานเก็บข้าวเก็บของครับประมาณซ่อนเงินเมียซ่อนเงินกิ๊ก <laughs> ลายกระเบื้องสวยมากขอบคุณครับ อ่าเนี่ยอ่ะไปดูห้องนอนกันห้องนอนของคนจนจนจะมีใครสน คนจนอย่างเรา <laughs> คนจนได้บ้านแบบนี้รับรอง เมียตึมผัวตึม <laughs> ห้องนอนลูกค้าก็เลือกลายวอลเป็นลายอ่าออกผมอธิบายไม่ถูกเป็นลายเครือเถาดอกครับเนี่ยเครือเถาดอกก็ประมาณนี้ผมก็ใช้กระเบื้องข้างล่างก็เป็นกระเบื้องสีกันเปื้อนสีแบบลายหินอ่อนหน่อยก็สวยดีครับนี่เห็นไหม เห็นไหมดูงานเขาเนี้ยบมากเลยเขาเก็บงานเขาจะเนี้ยบมากเลยครับเห็นไหมเห็นไหมมดไม่ให้ไหลไหลไม่ให้ตอมเลยแล้วก็ก็เอาตัวนูนตัวนี้ผมเอาสีฟ้าเข้ามาตัดให้ให้มันดูแบบ ดูสีสันแบบสีสันแบบซอฟต์ๆหน่อยให้มันเนี่ยห้องก็เป็นห้องนั้นสีขาวแต่สาวเจ้าชุดดำ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ซ่อนนักศึกษาสาว <laughs> ปีหนึ่ง <laughs> เล็กๆเองแต่ไม่ใหญ่ๆเราทำเอออันนี้ตู้ซ่อนนักศึกษาสาวก็ประมาณนี้ครับก็มีช่องเก็บข้าวเก็บของให้เหมือนเดิมครับอันนี้ตู้ซ่อนนักศึกษาสาวเดี๋ยวปิดประตูห้องก่อนห้องก็โอ้โหสีขาวดูสวยงามดีดูสวยงามดูเนี่ยผมชอบลายที่ผมทำตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเป็นคิ้ววิ่งขึ้นไปเลยครับเห็นไหมสวยไหมเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยขึ้นไปชนเพดานเลยก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งครับสำหรับห้องตัวนี้นะครับฝากไปด้วยนะจ๊ะเธอ ปลั๊กทำไมมันเยอะจังห้องแค่นี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งปลั๊ก สองปลั๊กสามปลั๊ก สามปลั๊ก เยอะมากเลยครับห้องก็น่าอยู่ครับน่าอยู่หน้าห้องนอนก็น่าอยู่เพราะว่าผมดูแล้วมันสีออกขาวๆอะไรตัดขาวเข้าไปห้องมันจะดูสะอาดสะอ้านดูแบบเหมือนผู้ดีผู้ดีแต่ราคาบ้านนอกบ้านนอก ราคาสามแสนสามหมื่นบาทนะจ๊ะเธอเห็นไหมสวยปะเลิศมากระเบื้องลูกค้าก็เลือกเอาเลือกเอามาประมาณเนี้ย ห้องนั้นสีขาวก็สวยดีครับตู้ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ประโยชน์ใช้สอยก็ตอบโจทย์ใครก็ทักทักมานะครับทักมา ว่าอยากได้บ้านแบบนี้ถ้าลูกค้า ไม่ fix เรื่อง rate การรับบ้านนะครับเพราะว่าทำไมเราถึง rate รับบ้านยาวเพราะว่าคนคนมาสั่งผมเยอะมากมันตอบโจทย์คนทั่วประเทศไทยเลยลูกค้าบอกคุณเบียร์ฉันรอได้ ถ้าได้บ้านราคาอย่างเงี้ยยิ่งคนภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็เริ่มมาสั่งเยอะแล้วครับภาคเหนือมาสั่งเยอะเพราะว่าหนึ่งไม่ซีเรียสกับค่าขนส่งเพราะว่ายังถูกกว่าเราไปสร้างบ้านเราเองอะ ตัวนี้สามแสนกว่าบาทสามแสนสามถ้าเราไปสร้างเราเองผมท้าเลยคุณหมดหกแสนแน่นอนคุณหมดหกแสนแน่นอนถ้าคุณทำแบบ แบบนี้นะแบบนี้เลยนะโครงสร้างเล็กเยอะๆแบบนี้เลยนะเพราะว่าหนึ่งบ้านพวกนี้ผมพยายามจะตอบโจทย์ให้มันอยู่อาศัยได้ยาวนานผมบอกแล้วว่าแค่ขีดไว้แค่อายุสี่สิบปีแต่ปกติเนี่ยผมว่ามันอยู่ได้เกินประมาณนี้แล้วก็เรามีใบเมื่อเช้าลูกค้ามาจ่ายบ้านหลังเนี้ยที่พะเยาเนี่ยครับผมก็ออกไปรับประกันให้เลยลูกค้าอ่านใบรับประกันแล้วอู้ยิ้มกลับบ้านเลย มันไม่มีอันที่ไหนในโลกรับประกันยี่สิบปีหรอก <laughs> ลูกค้าแบบ happy มากคุณเบียร์ถ้าสั่งหลังเนี้ยคุณเบียร์คุณเบียร์ไลฟ์สดให้ด้วยนะเพราะว่าเพื่อนๆรอดูอยู่ ว่า บ้านที่ทำแล้วเอามาลงเนี่ยมันจะเขาเพื่อนๆเขาก็อยากได้ประมาณนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์ลูกค้าเลยเพราะว่าขนาดอยู่พะเยานะ ไปส่งที่พะเยาจากนี่ไปพะเยาก็เจ็ดร้อยลูกค้าวัดวัดกิโลมาเจ็ดร้อยหกสิบโลอะเออ ลูกค้าแบบชอบปลื้ม <laughs> มานอนตั้งแต่เมื่อคืนมารอมานอนรอดูแล้วก็มาดูดูบ้านตัวเองครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเราอัครสถานบ้านไม่มีที่ดินจะให้ก็มีที่นี่ที่เดียวล่ะครับ <laughs> มีแต่บ้านให้นะที่ดินเธอไปหาเอาแล้วไปตั้งเอาก็แล้วกันขอเลขที่บ้านได้ไหมครับขอโอ้โหผมขายมาจะเป็นพันหลังแล้วครับขายบ้านมันก็ต้องมีเลขที่ครับขอได้แน่นอนครับครับไม่ใช่ศาลาวัด <laughs> ขอบ้านเลขที่ได้เพราะว่าเราจะมีแบบแปลนให้แบบบ้านเป็นเล่มให้ทุกคนคงจะรู้ดีนะครับบ้านแต่ละหลังลูกค้ามาสั่ง ผมก็ต้องออกแบบดีไซน์ให้ใหม่ต้องมีแบบเล่มแบบขนาดไซส์บ้านความสูงบ้านเท่าไหร่ความกว้างความลึกความยาวโอ้โหมีให้ครบหมดเลยตัวนี้ก็ขอบ้านเลขที่ได้บ้านพวกนี้ขอเลขที่บ้านได้นะครับปกติเลยมีที่เปล่าๆบ้านนี้ไปตั้งแล้วก็สามารถขอบ้านเลขที่ได้ระเบียบในการขอบ้านเลขที่นะครับ โทรถามอีตาเบียเลยอีตาเบียจะมีวิธีลัดในการขอบ้านเลขที่แล้วได้ปุ๊บปั๊บเลยภายในภายในภายในไม่เกินสามสิบนาทีคุณได้เล่มทะเบียนบ้านมาเลยอืมอีตาเบียมีมีกลยุทธ์ในการไปขอให้ถามอีตาเบียได้ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก <laughs> อีตาเบียมันผ่านมาหมดแล้ว <laughs> ประมาณนี้อ่ะสวยไหมครับดูรอบบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดก็ได้ไม่กดก็ได้ก็แล้วแต่เธอ <laughs> แล้วก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube ก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ก็เที่ยงพอดีลูกน้องลูกน้องก็พักทานข้าวกันประมาณนี้ครับ มีบ้านเยอะแยะมากมายครับไม่ต้องห่วงอยู่ที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเข้ามาดูนะครับประมาณนี้อันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นบ้านไซส์เอ่อเอ่อไซส์ L บัคคู่ L บัคคู่ตัวนี้สี่แสนกว่าบาทสี่แสนสองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ครับอ่ะฝากบ้านหลัง ไซส์ M พิเศษตัวนี้ด้วยนะครับสีม่วงล่วงรู้ถึงในใจ เหตุไฉนเธอจึงสั่งบ้านสีม่วง <laughs> สร้างที่จังหวัดอะไรคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสมเด็จเราเป็นผู้ผลิตบ้านที่เคลื่อนย้ายได้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับโรงงานอยู่เนี่ยเป็นโรงงานใหญ่สองโรงงานเลยมีบ้านให้ดูกำลังทำอยู่เป็นร้อยหลังเลยครับคนพนักงานของผมมีตั้งสี่ร้อยกว่าคนครับไม่ต้องห่วงครับมีโรงงานที่ไหนที่คนงานเยอะขนาดนี้ก็ ถ้าทำบ้านเกี่ยวกับบ้านนะมามาเลยผมว่าผมเยอะที่สุดแล้วในประเทศไทยไม่ต้องห่วงครับ เราเลือกโทนสีลูกค้าต้องเลือกแบบบ้านนะครับเลือกแบบบ้านเวลาจะสั่งบ้านลูกค้าจะได้เลือกหนึ่งแบบบ้านสองสีบ้านสามลายกระเบื้องแต่ละห้องสี่การ built-in ผนัง <coughs> แต่ละห้องเลยครับเราจะมีแคตตาล็อกให้เลือกเลย <coughs> หรือคุณจะเข้าไปดูลายกระเบื้องใน Dynasty เพราะว่าผม co กับบริษัท Dynasty นะครับบริษัท Dynasty เรื่องกระเบื้องเราเข้าไปเลือกตรงนั้นก็ได้นะครับประมาณนี้บ้านพวกนี้ <coughs> เราสร้างมาเป็นบ้านมาตรฐานที่มีอายุการใช้งานต้องยาวนานครับสี่สิบปีขึ้นไปนะครับเน้นเคลื่อนย้ายได้ตลอดอายุการใช้งานเลยครับเหล็กก็เป็นเหล็กคาร์บอนไนท์แล้วก็ยังมีใบรับประกันให้คุณตั้งยี่สิบปีไอ้ยี่สิบปีเนี่ยรับประกันบ้านมัน ทลายลงพลิกหงายตึมลงลอยไปตามน้ำอะไรที่เกิดเกี่ยวเกี่ยวกับเกิดภัยพิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติทำให้บ้านเกิดเสียหายนะครับผมกล้ารับประกันให้ยี่สิบปีเลยนะครับไม่มีสินค้าชนิดไหนที่มันบ้าบิ่นรับประกันยี่สิบปีหรอกพี่ลองไปหาดูก็แล้วกัน <laughs> นี่แหละครับความความพึงพอใจลูกค้าบ้านหลังนี้ มาแต่ผมไปส่งพะเยามาจ่ายตังค์งวดสุดท้ายเมื่อเช้ามาเช้าตู่เลยเนี่ย ลูกค้าชอบมากเลย ดูโครงสร้างบ้านเหล็กของเราเนี่ยเห็นไหมครับแต่ละหลังเนี่ยมันจะเหล็กแบบหนาปึ๊กๆเลยบ้านพวกนี้ปูกระเบื้องแล้วก็บ้านพวกนี้ถ้าวัดตารางเมตรเท่ากันกับบ้านปูนเอามาชั่งกิโลสู้กันเลยครับบ้านผมจะหนักกว่าบ้านปูนครับเนี่ยครับหนึ่งเรายิ่งทำบ้านให้หนักบ้านก็ยิ่งจะแข็งแรงครับต้านพายุได้นะครับไม่ต้องไปยึดเสาไม่ต้องไปยึดนงยึดน็อตครับตั้งไว้เลยมันหนัก บ้านหลังนี้ผมสามารถคำนวณให้ได้เลยว่าหนักเท่าไหร่ บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้นะครับบ้านไซส์ M พิเศษตัวนี้ราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับความหนักบล็อกแรกนะครับหนักอยู่ที่สิบตันนะครับบล็อกที่สองหนักอยู่ประมาณหกตันนะครับบ้านหลังนี้หนักอยู่ทั้งหมด สิบห้าถึงสิบหก ตันนะครับ สิบห้าถึงสิบหก ตันก็เหมือนรถยนต์ สิบห้าถึงสิบหก คันคิดดูแล้วกันว่ามันยิ่งหนักมันยิ่งแข็งแรงนะครับข้าง หลังข้างๆมีดาดฟ้านะครับอยากดู <laughs> ไลฟ์สดไปแล้วครับบ้านหลังนี้อันนี้เป็นบ้านไซส์ S นะครับราคา สองแสนหกหมื่น ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นบ้านไซส์ S นะครับมีดาดฟ้านะครับ สองแสนหกหมื่น ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมไลฟ์สดไปแล้วสวยมาก สวยมากเลยเนี่ยครับเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งโถงใหญ่เลยแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหสวยงามมากไม่ต้องห่วงบ้านหลังนี้เห็นไหม นี่ปูกระเบื้องแบบเงาวับจับตาเลยแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นซิทซิงเคาน์เตอร์แล้วก็ทำทำบานประตูเข้าด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าครับประมาณนี้สวยงามมากครับเน้นตัวนี้ยิ่งหนักเลยปกติว่าบล็อกนี้หนักอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า ตันตัวนี้เพิ่มดาดฟ้าเข้าไปเนี่ยความหนักของมันอยู่ที่สิบสามตัน เท่ากับรถยนต์สิบสามคันไอ้บ้านหลังเนี้ย เนี่ยครับประมาณเนี้ยอ่ะฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยแล้วกันโอ้ยอีตาเบียยิ่งวินแดด <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีไลฟ์สดอีกหลังนึงนะครับก็ มีเยอะเลยครับบ้านที่เสร็จแล้วผมไม่มีเวลาไลฟ์พอดีเมื่อวานนี้ว่าจะจะไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ได้พอดีผมจัดงานลอยกระทงที่เฟสสามนะครับประมาณนี้อ่ะฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะน่าจะไลฟ์สดอีกหลังนึงนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบาย